มาจ้า เบิ่งทุกคนจ้า มื้อนี้ย่างปีกไก่ ปีกไก่แดง ย่างปีกไก่แบบสไตล์บ้านเฮาจ้ะ มีตับไก่ มีปีกไก่ย่างหอมๆ พี่น้องจ้า หอมคักหอมเนี่ย ฟิล ฟินคืออยู่บ้านเลยจ้ะ นี่ ชีวิตในต่างแดนค่ะ คิดอยากก็เฮ็ดเอาจ้ะ หอมโว้ย อยากให้มันหอมทะลุหน้าจอไปเด้พี่น้องจ้า โอ้ย อยากไปนั่งอยู่ใกล้ๆ เด้นี่ ไก่ย่างหอมๆ จ้ะ ภาพมันจิบ่ชัดเนี่ยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันแดด มันแดด ตับย่างหอมๆ พี่น้อง ย่างไฟอ่อนๆ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีส้มตำเด้อจ้า พี่น้องจ้า ฟินมาก อากาศแบบนี้พี่น้องกับไก่ย่าง เดี๋ยวชิมเบิ่งกัน ตับย่างนุ่มๆ เลยจ้ะ กินผู้เดียวได้ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ปลาร้าสับของเรา แซ่บจะบอกใคร สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อ มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ Sunee ได้หยังวะติ ผักลวก ปลาแดกบอง แล้วก็ไอ้ตับย่าง ไก่ย่างจ้ะ เดี๋ยวไปปิดประตูพ่อใหญ่ก่อนแป๊บนึงจ้ะ มื้อนี้วันเสาร์ 19 องศา กินข้าวนอกบ้านจ้ะ มาจ้ะ บ่เว้าโดน มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้กินข้าวเหนียวจ้ะ ปลาแดกบองนี่แหละก่อนเลยอะ ผัก เก็บต้นฟันทิ้งโก มาไอ้นี่จ้ะ ไม่ลวก ไก่ย่างข้างหลังก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย คือจากตับย่างกับไก่ย่างจ้ะ ฟิน ขาดแต่ตำบักหุ่งจ้ะ บ่ได้กินเมนูจั่งซี้โดนแล้วพี่น้องจ้ะ บ่ขมเลยจ้ะ ผักฟันสิงโต เสียงข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นซ่อมแซมบ้านเพิ่น เสียงจะดังแนว คันว่าในบ้านพ่อใหญ่ก็เปิดโทรทัศน์จ้ะ ชีวิตนี่อุปสรรค กินคำใหญ่ๆ ใบหอมป่าจ้ะ ลวกกินกับป่น โอ้ย นั่งในฮ่มก็หนาวพี่น้อง ขนาดไฟอ่อน ตับไก่ย่าง ไก่ <laughs> ไหม้ไปหน่อยนึง กินไปพร้อม ย่างไปพร้อมจ้ะ วันเสาร์ ขอโทษเด้อจ้า เสียงมันดัง โอ้ย โทษ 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 อะไรอย่าง ใบหอมมาลวกกินกับป่นแซ่บๆ ปลาแดกบอง คำหนึ่งพี่น้องจ้า ไปแล้วเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนมีความ จ้า บ๊ายบาย